สวัสดีครับก็จากต่อมานะครับจากคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ใส่ตัวเนื้อหาใส่ปุ่มลงไปนะครับ แต่เป็นปุ่มแบบ สีเดียวนะครับ ถ้าเราดูจากคลิปนะครับ ก่อนหน้าเราได้เซฟ ตัวปุ่มออกมาเป็น 2 สีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทำปุ่มที่เป็น 2 สีเมื่อเอาเมาส์ไปชี้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อน ตัว Preview Project นะครับ นี่จากคลิปที่แล้วทำข้อความ แล้วก็ใส่ปุ่มแล้วก็เปลี่ยน cursor ปุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็มีข้อความสไลด์มานะครับ ต่อมาเราจะมาทำให้ปุ่มของเรานะครับ มีการเปลี่ยนสีเมื่อเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดลงไป วิธีการทำนะครับ เราเลือกตรงปุ่ม นะครับ คลิกลงไปตรงปุ่มนะครับ มันจะมี cursor เป็นกรอบแบบนี้ขึ้นมาเมื่อเราเลือกนะครับ นี่เป็นกรอบแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้สังเกตด้านขวามือนะครับเขาจะมีปุ่มคำว่า Star View Star View ตรงนี้นะครับ เราคลิกลงไปหนึ่งครั้งปุ๊บ พอคลิกลงไปเสร็จนะครับ เขาจะทำการเปลี่ยนโหมดเห็นไหมครับ พื้นหลังจะเป็นสีจางๆนะครับ จะเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมด ในของปุ่มนั่นเองนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราสังเกตด้านขวามือ เขาจะมีสถานะปุ่ม 3 ปุ่มเหมือนที่ผมบอกเห็นไหมครับ ปุ่มปกติ ปุ่มเมื่อเอาเมาส์ไปชี้ แล้วก็ปุ่มเมื่อโดนคลิกไปแล้วนะครับ ที่เราจะแก้นะครับ คือเราจะแก้ปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่มตรงกลางก็คือเมื่อเอาเมาส์นะครับ เข้าไปชี้นั่นเอง วิธีการนะครับ เราคลิกลงไปหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่าเขาจะมีกรอบขึ้นมาเมื่อเราคลิกลงไป ในลักษณะแบบนี้นะครับ พอคลิกเสร็จ ให้เราสังเกตนะครับ ด้านขวามือนะครับเขาจะมีโฟลเดอร์ตรงสไตล์ตรงนี้นะครับ ถ้าของใครปิดอยู่แบบนี้นะครับ ให้เรากดตรง property แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วสังเกตตรงคำว่าสไตล์ สไตล์ตรงนี้นะครับเขาจะมีปุ่มแบบนี้อยู่ เห็นไหมครับ ปุ่มแบบนี้อยู่หนึ่งปุ่มที่เป็นโฟลเดอร์เหมือนที่เราใส่ปุ่มตอนแรกเลย เรากด Change เข้ามานะครับ แล้วทำการเลือกปุ่มอีกหนึ่งสีที่เราได้เซฟเอาไว้นะครับ แล้วก็กด Open เข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนสีแล้ว เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ด้านบน เขาจะมีคำว่า Save นะครับ ให้เรากด Save หนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่ม Exit ออกไปปุ๊บ ตอนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ ให้เราลองไปที่คำว่า Preview และเป็น Preview Project นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเล่นงานของเรา แล้วลองเอาเมาส์นะครับ มาชี้ สิ่งที่เกิดขึ้น คือสีของปุ่มเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ นี่สีของปุ่มเปลี่ยนเมื่อเอาเมาส์ชี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ พอสีเปลี่ยนนะครับ ต่อมาเราอยากได้เมื่อเอาเมาส์ไปชี้แล้วให้มันเกิดเสียง เช่นเสียงติ้ง เสียงอะไรพวกนี้นะครับ เราจะมีวิธีการทำอยู่นะครับ นะครับก็ก่อนที่เราจะใส่เสียงนะครับให้กับตัวของปุ่มเนี่ยเราจะต้องเตรียมเสียงของปุ่มไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปหาเสียงที่เราจะใช้นะครับเช่นของผมนะครับผมจะใช้เสียงตัวนี้ นี่เป็นเสียงปุ่มนะครับเมื่อเอาเมาส์ไปชี้ก็จะมีเสียง อันนี้เล่นขึ้นมานะครับวิธีการใส่นะครับขออนุญาตปิดอันนี้ไป วิธีการใส่นะครับให้เราคลิกตรงปุ่มเหมือนเดิม แล้วเข้าโหมดเหมือนเดิม Start View นะครับ แล้วไปที่สถานะอันที่ 2 เมื่อเมาส์ชี้นะครับ เมื่อกี้เราใช้ตรงของสไตล์นะครับแต่รอบนี้เราจะใช้ตรงคำว่า Option นะครับ Option ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับให้เราไปที่ Shape ก่อน 1 ครั้ง แล้วเลือกนะครับรูปอะไรมาก็ได้สักหนึ่งรูป นะครับสักหนึ่งรูปคลิกลงไป แล้วนำมาวาด ลงไปนะครับวาดลงไปได้เลยปุ๊บแบบนี้ เมื่อวาดมันจะขึ้นขอบสีดำแบบนี้นะครับให้สังเกตตรงสไตล์ฝั่งนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นศูนย์ให้หมดเลย เปลี่ยนเป็นศูนย์ให้หมดเลยนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นศูนย์ไปเลย ต่อมานะครับให้เรามาตรง Option นะครับตรง Option มันจะมีคำว่า Add Audio เห็นไหมครับ Add Audio เราคลิกลงไป1ครั้งนะครับ แล้วเลือกคำว่า Import แล้วไปเลือกตัวเสียงนะครับที่เรา เซฟไว้เมื่อกี้ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเสียงที่เราเตรียมเอาไว้ของผมคือเสียงนี้ S button นะครับแล้วก็กด Open เข้ามาปุ๊บ แล้วก็เวลา Open เข้ามานะครับก็จะมีกราฟเสียงแบบนี้เกิดขึ้นเรากดเล่นได้นะครับ โอเคเสียงนี้ผมกด Save ปุ๊บ พอกด Save เสร็จนะครับเรากด Close ไปได้เลย พอกด Close เรากด Save อีกหนึ่งครั้ง ปุ๊บ แล้วก็กด Exit ออกไป นะครับ แล้วลอง Preview ดู Preview Project นี่เห็นไหมครับปุ่มมา พอเรามองไปชี้ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันมีสีเห็นไหมครับนี่มีสีตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปแก้นะครับวิธีการ เราเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับปุ๊บ มาตรงนี้ แล้วเรามาคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ พอคลิกเสร็จมาตรงสไตล์เห็นไหมครับมันเป็นสีดำ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นศูนย์ นี่ ตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นศูนย์เลย เราลองกด save ปุ๊บ ลองออกไป แล้วลอง preview ใหม่ นะครับ นี่ พอเอาเมาส์ไปชี้เห็นไหมครับไม่มีแล้วแล้วก็มีเสียงเกิดขึ้น ที่เราต้องการในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ ต่อมาคือการใส่เสียงพื้นหลังนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ตอนเรา preview เนี่ย ถ้าสังเกตเขาจะไม่มีเสียงพื้นหลังเห็นไหมครับหรือเสียงบรรยากาศ เขาจะมีเฉพาะในส่วนของเสียงปุ่มที่เราใส่เอาไว้นะครับ เป็นเสียงปุ่มแบบนี้ นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะใส่เสียงพื้นหลังนะครับ เราไปตรงคำว่า audio ตรงเมนูด้านบนเห็นไหมครับก็จะมีคำว่า audio อยู่ แล้วก็เขาก็จะมี import to เขาก็จะมี to slide หรือ object หรือ background นั่นเองนะครับ ถ้า to slide ก็เช่น เราใส่เสียงบรรยายในสไลด์นั้นนะครับ ถ้าเป็น background ก็คือเสียงพื้นหลังทั้งหมดนะครับ เสียงทั้งหมดของตัวงานของเรานะครับ ผมก็เลือกเป็น background แล้วก็ผมเตรียมซาวเอาไว้แล้วนะครับ ซาวสำหรับพื้นหลัง ก็ Open เข้ามาพอ Open เข้ามาเหมือนเดิมเรากดเล่นได้ ถ้าเสียง background เนี่ยเขาดังเกินไปนะครับ สมมุติว่าเขาดังเกินไป เราจะทำได้ 2 อย่างก็คือ ถ้าสังเกต adjust background audio volume on slide ตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้ามีเสียงในสไลด์นั้น หรือเสียงบรรยายเนี่ยให้ background เบาไหมหรือให้เบาหรือให้เงียบไปเลยนะครับ ผมเลือกเป็นเบา ผมเอาให้เบาสักเท่าไหร่ดีสัก 31 หรือ 30 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาเราฟังพอเราฟังเนี่ยสมมุติว่าเสียง background เราบอกว่ามันดังเกินไปนะครับ เสียง background ดังเกินไป ผมอยากจะลดนิดนึงตรงแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า edit เราสามารถไป edit เสียงได้นะครับ เช่นผมบอกผมเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วผมบอกว่า volume เนี่ย ผมเอาลงหน่อย อันนี้ซูมออกมานิดนึง ให้เห็นเต็มๆ ให้เห็นแบบเต็มๆก่อนนะครับ ใน volume เนี่ยเราสามารถนี่ adjust volume เห็นไหมครับ adjust volume ปุ๊บ แล้วผมบอกว่าผมลด volume ลงนิดนึง ไม่อยากให้เสียงดัง ไม่อยากให้ background เสียงมันดังเกินไป กดโอเคลองกด play ดูนะครับ หรืออยากจะลดอีก อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ พอทำเสร็จเรากด save โอเค save เสร็จเราก็กด close ไปนะครับ พอ close เสร็จนะครับเราลองมา preview ดูนะครับ preview ดูว่าเป็นยังไง preview project เห็นไหมครับ ตอนนี้เขามีทั้งเสียง background เสียงปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เราได้ตั้งเอาไว้ นะครับ อันนี้เรามีทั้งเสียงปุ่มการทำปุ่ม แล้วก็เสียงพื้นหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอีกสไลด์หนึ่งนะครับ ถ้าเราจะสร้างสไลด์ที่ 2 วิธีการลงเสียงพื้นหลังเนี่ยหรือเสียงบรรยายเนี่ยก็เหมือนกันไปที่ Audio แล้วก็ Import นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสไลด์ แต่ถ้าเราจะลบนะครับ เราก็เลือกเป็น Remove แล้วก็จะลบเสียงในสไลด์หรือเสียง Background เราก็เลือกได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับการใส่เสียงนะครับ ใส่เสียงต่างๆ แล้วก็เสียงปุ่มการทำปุ่มการทำเสียงนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็คือการสร้างการเชื่อมโยง หรือการสร้างหน้าเมนูนะครับ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ